สั้นแขนยาว ทุกรุ่นทุกแบบกับฮาร่ายีนรีบๆนะคะ ของดีมีจำนวนจำกัดที่เคาน์เตอร์ฮาร่ายีนห้างโอ
นะคะก็ขอสวัสดีสำหรับท่านผู้บริหารด้วยนะคะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนค่ะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะนะคะที่กำลังอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ที่นี่ค่ะตอนนี้นะคะวันนี้เราขอทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Grand Opening Outlet by Lotso ค่ะที่วันนี้เรามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะกับการรวมรองเท้าแบรนด์ดังค่ะของแท้มือหนึ่ง 100% นะคะรวมทั้งเสื้อกีฬาค่ะวันนี้มาจะเจอกันได้นะคะกับ 4 แบรนด์ชั้นนำค่ะวันนี้ได้แก่ในแบรนด์ของ Adidas New Balance Nike Under Armour ค่ะนะคะที่วันนี้นะคะเรามีพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะวันนี้ลดการสูงสุดถึง 70% และอยากจะขอนะคะ เรียนเชิญสำหรับทุกท่านกันด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเรามาเปิดตัวกันนะคะภายในห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกค่ะในโซนของภาคใต้เลยนะคะก็ถือว่ามาเอาใจสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้กันโดยเฉพาะนะคะที่วันนี้คุณลูกค้าจะได้รองเท้าแบรนด์ดังมือหนึ่งนะคะและก็เป็นรองเท้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะกับดิฉันขอแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะกับพี่วันนี้ก็มารับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์พิเศษนะคะซึ่งแน่นอนค่ะวันนี้เราก็ได้รับความสนใจนะคะจากพี่ๆสื่อมวลชนค่ะนะคะและท่านผู้บริหารด้วยและคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่เป็นลูกค้าของก็ในช่วงนี้นะคะก็อยากจะขอแนะนำกันก่อนเลยนะคะภายในช็อป Outlet World by Lotso นั่นเองค่ะที่เรามาเปิดตัวกันที่นี่ที่แรกในโซนของภาคใต้ภายในห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่นั่นเอง300 บาทเลยทีเดียวนะแทนเงินสดได้เลยซึ่งสำหรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้ลงทะเบียนกันไว้นะคะเราจะมีคูปองอยู่ในซองเรียบร้อยแล้วนะคะก็อีกสักครู่หนึ่งก็ช็อปกันได้เลยนะคะเราจะมีหลากหลายรุ่นเลยนะคะแล้วก็รวมทั้งมีรุ่นของ Limited ด้วยนะคะที่หลายๆท่านบอกกำลังมองหากันนะคะในไทยยังไม่เคยเจอเลยวันนี้ค่ะเรามารวมกันไว้ใน Outlet World by Lotso ที่นี่ที่เดียวแล้วด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะในช่วงของเวลาบ่าย 2เวลานะคะเข้าสู่ช่วงพิธีการแล้วนะคะกับงาน Grand Opening Outlet World by Lotso ค่ะนะคะที่จัดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้านะคะโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่แห่งนี้นั่นเองค่ะลำดับแรกเลยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยานะคะกรรมการผู้จัดการห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ ขึ้นกล่าวต้อนรับนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะคะ คุณอาร์ตนะคะจากบริษัทลอสโซ่คุณจอร์จประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาแล้วก็พี่วันลบจากชมรมวิ่งนะคะต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะว่าวันนี้โอเดียนมีโอกาสได้มาต้อนรับทุกท่านสู่ร้านช็อปใหม่นะคะก็คือ Outlet World ซึ่งเป็น รองเท้าสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับคนหาดใหญ่สงขลาของภาคใต้เรานะคะ พี่เล็กเองอยู่ในโอเดียนเราก็คิดว่าจะนำสิ่งดีๆมาให้กับลูกค้านะคะโอกาสต่างๆไม่ว่าเราจะนำสินค้า ที่เกี่ยวกับสุขภาพหรือเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคมาสู่ชุมชนของหาดใหญ่เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ หน้าที่ของโอเดียนเราเลยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ทางคุณอาร์ตก็ดีซึ่งนำสินค้าเทรนสุขภาพมาสู่หาดใหญ่นะคะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้โอเดียนเองมีสินค้าลดแลกแจกแถมนะคะมากมายแล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพนะคะเป็นที่ชื่นชอบของทั้งคนท้องถิ่น หรือว่าลูกค้าจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะอย่างไรก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับโอเดียนแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับโอเดียนเสมอนะคะต้องขอบคุณทุกท่านแล้วก็ยินดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอขอบ
โอเคก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ๋อเห็นไหมครับ <laughs> สวัสดีครับตื่นเต้นมากเลยผมไม่ได้มาหาดใหญ่โอ้น่าจะ อ๋อจริงๆเพิ่งมาเองดีกว่า <laughs> จริงๆผมเพิ่งมาดำน้ำที่หลีเป๊ะนะครับเมื่อไม่กี่เมื่อ2 ปีที่แล้วก็แต่ก็ไม่ได้แวะเข้ามาแบบมาที่นี่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่จริงๆมาก็พนักงานก็ตื่นเต้นเพราะว่าผมไม่ได้มานานนะครับจริงๆคนอาจจะรู้จัก Rosso ในนามของ Underwear นะครับที่เราขายกันอยู่ก็มีโฆษณาทางทีวีรู้จักกันอยู่แล้วแต่วันนี้อันนี้เป็นธุรกิจใหม่นะครับเราได้เป็นตัวแทนนำเข้าสินค้ารองเท้าแบรนด์นะครับจากต่างประเทศนะครับก็ที่เห็นข้างหลังก็จะมี Nike นะครับ Adidas แล้วก็ New Balance แล้วก็ในอนาคตใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีแบรนด์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Asics Hoka นะครับ อีกหลายแบรนด์เลยครับที่จะมีราคาน่ารักน่ารักเนี่ยมาขายนะครับจริงๆจริงๆวันนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงนะครับถ้าผมสังเกตพี่ๆหลายท่านตรงนี้เนี่ยแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยเราก็ใส่ sneakers นะครับใส่รองเท้าวิ่งรองเท้ากีฬาเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้เทรนด์สุขภาพเทรนด์รองเท้าเดี๋ยวนี้ใส่สูทก็ใส่รองเท้ากีฬานะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นเทรนด์ของโลกเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่านนะครับสำหรับร้าน Outlet World by Rosso นะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคุณเล็กขอบคุณห้างโอเดียนนะครับที่ให้เกียรติเราได้มาเปิดที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณธเนศชาติธรรมรักษ์ด้วยนะคะประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทรอสโซจำกัดค่ะ และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณทรงพลจันทร์สิริ
ก็เรียนคุณธเนศนะครับ คุณนฤมลนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พนักงาน ของห้างโอเดียนนะครับ ผมทรงพลจันทร์ศิริวัฒนธรรมรงค์นะครับ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาครับ ในนามของหอการค้าจังหวัดสงขลาครับเราก็กับการแต่งกายได้หลากหลายรูปแบบรวมทั้งเป็นรองเท้ากีฬาก็มีเช่นกัน ก็เป็นเทรนด์ที่ปัจจุบันใหม่ ๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีต่อจังหวัดสงขลาเรานะครับ เพราะว่าธุรกิจให้เห็นว่าในเมืองของเรายังมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นได้ อยู่ติดกับย่านที่มีกลุ่มมาเลเซียนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเขาก็มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ใครที่ยังไม่มี sneaker ใส่ผมว่าวันนี้ก็ลองหาดูนะครับอาจจะได้คู่ที่ถูกใจกลับบ้านไปยังไงก็ขอให้ห้าง
ทางรอสโซเองนะครับ ที่มีทางเลือกให้กับนักวิ่งนะครับ เพราะปกติเองเนี่ยพวกเราก็จะไป คอยส่องว่าซุปเปอร์สปอร์ตหรือว่า brand shop เนี่ยที่ไหนมีลดราคาบ้างนะ
การบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโรโซจำกัดค่ะ รันปันรักภาคใต้นะคะขึ้นรับของที่ระลึกจากคุณคเนศชาติธรรมรักค่ะ ตัดริบบิ้นนะคะเข้าสู่งานเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมไหมคะ เอาละค่ะขออนุญาตนับ 5 4 3 2 1 ค่ะ ก็ขอต้อนรับสำหรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานนะคะวันนี้วันเดียวค่ะนะคะก็คือวันเสาร์ที่2 ธันวาคมนี้แหละนะคะ